สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนค่ะมื้อนี้ยายทองมาจะมาพาไปเมืองสวนหลังบ้านนะคะ อันนี้คือสวนหลังบ้านเจ้าของเองนะคะบ่ได้ออกไปไสมื้อนี้ ได้เมืองดอกไม้อยู่หลังบ้าน อันนี้มีชื่อดอกว่าดอกพิมเวนะคะ มีสีขาวแล้วก็ช่อออกมาเหลืองๆนะคะ แล้วก็ บางสีนี่ก็จะมีสีม่วงนำนะคะนี่ ถ้าสีขาวนี่ข้างในก็จะเป็นสีเหลืองนะ เป็นใส่ในสีเหลือง สีม่วงนี่ก็ใส่ในสีเหลืองคือกันค่ะ มีสองสีนะคะ อยู่บ้านนี่ อันนี้คือดอกไม้เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ อยู่บ้านเลย ได้พาพี่น้องเมืองค่ะ นี่สวยมากเลยบ่แม่นเมืองขวยฉีกกระเดียนเด้นี่ ให้เมืองดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ต้นนี้ก็คือขึ้นบ่สูงนะคะ ขึ้นประมาณคืบกว่า ขึ้นตรงที่ดินอุดมสมบูรณ์นะคะ อันนี้ดินหลังบ้าน งามบ่งามหลายพุ่น แจ้งสว่างเลยค่ะ ให้เมืองรอบบ้านนะคะ หลังทั้งหลังบ้านนะคะ เนี่ย มื้อใดมีแดดนี่มานั่งส่องเมืองซุมื้อค่ะ สวยหลาย สบายตา อันนี้ก็ต้นหอมนะคะ พอมีแดดมาก็ขึ้นมาเองนะต้นหอม บ่ตาย แต่ผักแพรวข่อยนี่ติ ถือความหนาวมาแฮงพู้นน่ะ เบิ่งสภาพตะลิโตน สิฟื้นให้ง่ายบ่พี่น้อง มื้อนี้ก็มีเพื่อนใจดีนะคะแม่ใหญ่ต้อยเฮ็ดข้าวหลามมาฝากนะคะ ข้าวหลามเพิ่นห่อฟอยล์ แล้วเพิ่นก็ไปอบนะคะ ข้าวหลามแปลกๆดอกข้าวหลามเพิ่นนี่ เพิ่นเฮ็ดไอเดียแปลกๆ นี่ค่ะข้าวหลามเพิ่นนี่ข้างในนี่เพิ่นเอาต้นหอมยักษ์ห่อเด้ค่ะ แกะฟอยล์ออกแล้วเป็นเซอร์ไพรส์แม่ต้นหอมยักษ์ ห่อ ยายทองมาก็เลยลองกินเบิ่ง ก็แซ่บอยู่เดะล่ะค่ะหอม คือกระเทียมนี่ใบตัวนี้ต้นหอมยักษ์นี่ ใส่ฮอดในถั่วดำเม็ดถั่วดำใส่ กะทิเฮ็ดครบเครื่องนะคะ เพิ่นเอาฟอยล์ห่อกับ ใบหอมยักษ์ห่อนี่เพิ่นคือสิแทนบั้ง แทนไม้ไผ่เพิ่นเนาะเนี่ย แซ่บอยู่ค่ะ นะคะข้าวหลามแม่ใหญ่ต้อยนะกินแล้วก็อยู่ดีมีแฮงอยู่คือเก่าค่ะ ข้าวหลามแปลกๆเอาใบหอมยักษ์ห่อค่ะ มื้อนี้ ยายทองมาก็มาขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ดูวิดีโอจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมีของแปลกๆแล้วจะลงมาให้เมืองอีกนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ